MEA ลงนาม MOU สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ในโครงการปรับปรุงระบบไฟฟ้าและพลังงาน สนับสนุนการเป็น Sustainable Green University นายวิลาศเฉลยศาสตร์ผู้ว่าการ MEA หรือการไฟฟ้านครหลวงเปิดเผยว่า MEA ได้ร่วมกับสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ โครงการปรับปรุงระบบไฟฟ้าและพลังงาน โดยสืบเนื่องจากตั้งแต่เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่ผ่านมา ได้มีการลงนามในความร่วมมือทางด้านวิชาการร่วมกันมาก่อน ในเรื่องของการพัฒนาการออกแบบระบบพลังงาน และสื่อสารหรือระบบอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง ในการพัฒนาสู่การเป็น Smart Campus และยกระดับงานวิชาการด้านระบบไฟฟ้า ให้แก่บุคลากรทั้งสองหน่วยงาน ส่วนการลงนามในครั้งนี้ค่ะ จะเป็นการต่อยอดโครงการปรับปรุงระบบไฟฟ้าและพลังงานให้กับทางสถาบัน เพื่อให้สอดคล้องกับเป้าหมาย มุ่งสู่การเป็น Sustainable Green University มหาวิทยาลัยสีเขียว โดยยึดหลัก Sustainable Development Goals ด้วยการอนุรักษ์พลังงาน Energy Conservation และการบริหารจัดการพลังงาน Energy Management ใช้พลังงานทดแทน สนับสนุนให้ใช้รถพลังงานไฟฟ้า ลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ตลอดจนพัฒนาเทคโนโลยีการผลิต การกักเก็บพลังงาน การจ่ายพลังงาน และการบริหารจัดการ การใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ มุ่งสู่การเป็น Smart Microgrid เพื่อสร้างความยั่งยืนด้านพลังงานในอนาคต
และการไฟฟ้านครหลวงก็เรียกว่าเรามีหน่วยปฏิบัติเราเป็นหน่วยปฏิบัตินะครับแล้วก็ทางมหาลัยเนี่ยเป็นหน่วยที่มีองค์ความรู้พอทั้งสองหน่วยนี้ได้ใช้ competency ร่วมกันผมก็คิดว่าการใช้พลังงานทดแทนทางด้าน อาร์ อี การปรับปรุงประสิทธิภาพทางการใช้พลังงานคือ Energy Efficiency ทั้งสองด้านเนี่ยจะทำให้ทั้งสององค์กรเนี่ยกลายเป็นองค์กรพลังงานชั้นนำเป็นต้นแบบของทั้งสถาบันและองค์กรที่ใช้พลังงานสีเขียวในโอกาสต่อไปนะฮะตอบสนองนโยบายของของรัฐนะฮะในเรื่องของ carbon neutrality ทำให้ลดปัญหาเรื่องของโลกร้อนนะฮะสร้างอนาคตที่ดีนะสร้างสังคมที่ดีให้กับลูกหลานเราในโอกาสต่อไปนะครับ